สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ MC ปิ๊กอีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้มาร่วมฉลองความยินดีนะคะ กับร้าน So Cute นะคะ ที่เปิดสาขาใหม่ล่าสุดนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ว่าวันนี้พี่กุ้งเนี่ยเขาเปิดร้านใหม่แล้วก็ร้านข้างในสวยหรือเปล่าตามเข้ามาเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นส่วนของบรรยากาศภายในร้านนะคะ สังเกตได้เลยว่าร้านก็จะเป็นร้านแบบโล่งๆนะคะ มีเคาน์เตอร์ด้านหน้านะคะ แล้วก็มีจอทีวีนะคะที่แสดงผลงานต่างๆนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นร้านที่สาขาแหลมทองนะคะ บรรยากาศภายในร้านให้ลูกค้าที่ไม่ว่าจะมาสมัครเรียนนะคะ หรือว่าอยากจะมาสไลด์คิ้วที่ร้านนะคะ ได้ชมบรรยากาศภายในร้านกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านในเนี่ยเยี่ยมกว่านี้อีก อยากจะชมแล้วใช่ไหมคะ ตามเข้ามาเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นโซนด้านในนะคะที่รอบแรกพี่กุ้งพามาแนะนำแล้ว เดี๋ยวปิ๊กจะพาไปชมด้านในกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องที่แบบว่าเก็บในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะคะสำหรับนักเรียนที่จะมาลงเรียนนะคะ ก็จะได้รับอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้นะคะ เก็บอย่างเป็นสัดส่วนเรียบร้อยเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อีกห้องหนึ่งค่ะ ฝั่งตรงข้ามนะคะพี่กุ้งบอกว่าจะเป็นในส่วนของห้องเรียนที่เป็น private ค่ะนี่ก็จะเป็นเตียงนะคะสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการนะคะ ดูห้องก็กว้างขวางสะดวกสบายนะคะสำหรับใครที่มาใช้บริการที่นี่มั่นใจถึงคุณภาพได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมรีแลกซ์นะคะสำหรับทุกๆคนที่มาใช้บริการนะคะสามารถถ่ายภาพได้นะคะ ยกตัวอย่างนิดนึงแล้วกันแชะนี่เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นโซนทางด้านนี้นะคะสำหรับใครที่มาใช้บริการก็สามารถแวะมาถ่ายรูปกันได้ค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชั้น 2 เลยนะคะสำหรับห้องเรียนนักเรียนที่มาเรียนคอร์สกับทางร้าน So Cute ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
สอง
นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องเรียนนะคะที่พี่กุ้งเลือกใช้นะคะสำหรับการเรียนการสอนนะคะที่สามารถใช้งานได้จริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซนด้านนี้ หรือว่าโซนด้านนี้ค่ะ ค่ะและในส่วนของห้องนี้นะคะก็จะใช้เรียนทฤษฎีนะคะนอกจากพี่กุ้งจะสอนในเรื่องของการสไลด์คิ้วนะคะการเพ้นปากแล้วนะคะพี่กุ้งยังสอนในเรื่องของการตลาดนะคะวางแผนต่างๆนะคะการประกอบธุรกิจนะคะเรียกได้ว่าครบวงจรเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็โซนสุดท้ายนะคะสำหรับโซน Relax Zone ค่ะโซนที่ผ่อนคลายนะคะสำหรับใครที่มาเรียนที่นี่ก็จะมีโซนผ่อนคลายให้คุณได้ยืดเส้นยืดสายนะคะในขณะที่คุณเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหรือว่าเครียดนั่นเองนะคะและแน่นอนค่ะนะคะวันนี้เราก็แนะนำในส่วนของทุกๆโซนทุกๆส่วนของ So Cute Thailand แล้วนะคะวันนี้เราพร้อมที่จะก้าวไปกับคุณแล้วแล้วคุณล่ะพร้อมหรือยังสำหรับใครที่สนใจจะลงทุนธุรกิจนะคะทุนนิดหน่อยแต่กำไรงอกงามนะคะไว้วางใจได้เลยกับร้าน So Cute นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณทีมงาน So Cute ทุกท่านขอบคุณพี่กุ้งนะคะแล้วก็ MC ปิ๊กขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย